ระยะชิปข้างกรีน สิบถึงสิบห้า หลานะครับ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับ นักกอล์ฟที่เล่นอยู่ในทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี จี เอ European หรือ แอล พี จี เอ เนี่ย chip in กันบ่อยมากเลยครับ สามารถที่จะช่วยให้เราทำสกอร์ได้ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ โปรระดับอินเตอร์ ที่เล่นอยู่ที่ China แอล พี จี เอ Tour แล้วก็เป็น member ของไทย แอล พี จี เอ Tour ด้วย โปรท่านนั้นก็คือโปรเชอรี่ธีรนันท์อยู่บาทนะครับ โปรเชอรี่ครับ ระยะชิปเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบห้า หลาขอบกรีนเนี่ย
ค่ะ
เห็นโปร chip in กันบ่อยมากเลย คือมีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหม
ค่ะ ก็มีเคล็ดลับค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยคือระยะหวังผลอันหนึ่งเลยของของแบบพวกโปร
อืม
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในลายที่ดี แล้วก็แบบไม่ได้มี slope อะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำเบอร์ดี้ได้เหมือนกัน ก็ลูกนี้ถือว่ามันเป็นลูกที่สามารถเปลี่ยนเกมเราได้ สามารถทำสกอร์ได้จากตรงเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะซ้อมซ้อมค่อนข้างหนัก
ครับครับแล้วแล้วมีจุดไหนที่ที่สำคัญไหมครับเป็นเคล็ดลับพิเศษจากระยะนี้เลย
ค่ะ ส่วนตัวเชอรี่เองเชอรี่จะเอ่อก็ set up ให้ถูกต้องแล้วก็ทิ้งน้ำหนักอยู่บนเท้าซ้ายให้เยอะขึ้นเพื่อสร้างความแน่นอนค่ะ
อ่า อ่าใช่ครับผมก็เห็นนักกอล์ฟสมัครเล่นหลายท่านเนาะ
ค่ะ
จากระยะเนี้ยบางทีเนี่ยเรื่องของน้ำหนักเนี่ยจะวางไว้ผิดจุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องตรงนี้นี่ผมว่าสำคัญมาก
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้างั้นอย่ารอช้ากันเลยครับเทคนิคของโปรเชอรี่ชิปจากระยะ สิบถึงสิบห้า หลาคืออะไรไปชมกันเลยครับ
ลูกนี้ประมาณสักเจ็ดหลา เราจะให้ตกเจ็ดหลาแล้ววิ่งประมาณเจ็ดหลา เราก็จะเป็นเวทห้าสิบหกองศานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมีจุดตกระยะวิ่งได้เยอะขึ้นเชอรี่ก็จะเปลี่ยนเป็นห้าสิบสององศาแล้วแต่สถานการณ์ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการ set up นะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องยืนเปิดตัวจะเปิดไปทางด้านซ้ายก่อน อย่างที่สองก็คือไม้จะต้องตรงไปที่หลุม อย่างที่สามคือเราต้องทิ้งน้ำหนักไว้เท้าซ้ายมากกว่าปกติค่ะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ อันนี้คือแบบสำคัญมากๆเลยนะคะเราแล้วเราจะไม่มีการถ่ายน้ำหนัก เราจะใช้แต่ช่วงบนสวิงกัน นักกอล์ฟทั่วไปก็จะขึ้นไม้เข้ามาแนวนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เข้าลูกไม่ดีค่ะ อันนี้เราจะไม่ขึ้นแบบนั้น เราจะมาขึ้นแนวนี้ค่ะ จะเป็นแนวเดียวกับตัวค่ะ
โอ้ลูกนี้ตกดีนะ
อืม อ้าย
โอ้ลูกนี้เยี่ยมมากโปรเชอรี่นี่เห็นไหมจากระยะเนี้ยพอเราชิปแล้วเนี่ยคือทุกลูกของโปรเนี่ยคือมันจะวิ่งผ่านหลุมหมดเลย
ใช่ มันต้องต้องได้ลุ้นน่ะอ่า
ใช่ เป็นไงบ้างครับผลงานเนี่ยดูทั้ง สอง ลูกนี้นี่ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชิปจากระยะ สิบถึงสิบสอง หลานะครับข้างกรีนนะครับโอกาสที่จะ chip in และขึ้นมา save ได้เนี่ยช่วยทำสกอร์ได้แน่นอนครับ
ตัวเชอรี่เองก็จะซ้อมระยะอย่างเงี้ยค่ะไปเป็น easy chip เนาะก็จะชิปเพื่อที่จะแบบพยายามทำสกอร์ให้ได้ตอนแข่งอะค่ะ จุดแรกเลยคือ set up เราต้อง set up ให้ดี ตัวจะเปิดไปด้านซ้ายค่ะ แล้วก็หน้าไม้เข้าหาหลุม ทิ้งน้ำหนักไว้บนเท้าซ้ายมากกว่าเท้าขวานะคะ แล้วก็เราจะไม่มีการถ่ายน้ำหนักค่ะ แล้วเราก็จะหมุนเฉพาะช่วงบน
อ่า
ตามแนวตัวนะคะ ไม่เป็นแนวไม้นะคะตามแนวตัว
ครับ ก็แน่นอนนะครับที่ที่โปรเชอรี่เน้นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการทิ้งน้ำหนักไว้อยู่ทางด้านซ้ายประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันจะทำให้มุมเข้าลูกนั้นง่ายขึ้นจากระยะนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยต้องไปหมั่นซ้อมนะครับจากระยะนี้คือบางทีชิปขึ้นมาเพื่อ save ไม่พอนะครับถ้าซ้อมเยอะเนี่ยสามารถที่จะ chip in ได้เลย ถ้าเราซ้อมหนักนะครับ chip in ก็เป็นไปได้ครับ ไปลองทำดู